แคมเปญบัญชีเงินฝากทองเอก 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.6% ต่อปี จากธนาคารธกส.นะครับ แคมเปญประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคม 2568 เลยทีเดียวห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ จุดเด่นของแคมเปญเงินฝากทองเอกนะครับ รับดอกเบี้ยล่วงหน้านะครับ แล้วก็บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แคมเปญเด็ดจากธนาคารธกส.นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ทองเอก 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.6% ต่อปีนะครับ รายละเอียดเงื่อนไขการรับฝากนะครับ เปิดบัญชีเจ้าของเดียวนะครับ หรือซิงเกิลนะเท่านั้น 2 บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทร14นะครับ เปิดบัญชีเงินฝากครั้งแรกและเงินฝากครั้งถัดไปขั้นต่ำครั้งละ 100,000 บาท รวมสูงสุดไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อราย 3 นิติบุคคลและสถาบันที่ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อกะหากำไรนะครับ และมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย เปิดบัญชีเงินฝากครั้งแรกและฝากเงินครั้งถัดไปขั้นต่ำนะครับ ครั้งละ 100,000 บาท รวมสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อราย 4 จ่ายดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากล่วงหน้าหน้าวันที่ฝากบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับนิติบุคคลเสียภาษีดอกเบี้ยตามประกาศของกรมสรรพากร เงินฝากครบกำหนดนะครับ โอนเงินต้น แล้วก็บัญชีเงินฝากนะครับ ออมทรัพย์คู่โอนนะ โอนเข้ามาเลย เพราะนี่มันเป็นบัญชีฝากประจำเนาะ 6 ถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคารจะเรียกคืนดอกเบี้ยที่มีการจ่ายล่วงหน้าไปนะครับ เพราะว่าตัวแคมเปญนี้ให้อัตราดอกเบี้ยล่วงหน้านั่นเอง 7 การฝากเงินการถอนเงินต้องติดต่อที่สาขาเจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับ นิติบุคคลเสียภาษีดอกเบี้ยตามประกาศของกรมสรรพากร ฝากเงินขั้นต่ำ 100,000 บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับ เปิดรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคม 2568 ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เงื่อนไขอื่นเป็นไปตามประกาศของธนาคารนั่นเองนะ เพราะนั้นแคมเปญดีๆขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครอยากฝากก็สามารถที่จะไปฝากที่ธนาคารธกส.ได้ทุกสาขาเลยนะครับเบอร์บัญชีใกล้บ้านจะสะดวกกว่าเนาะ เวลาจะถอนเวลาจะมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการได้ทันทีนะครับ แคมเปญอื่นๆจะเป็นอะไรบ้างนั้นห้ามติดตาม ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ